อ่าโอเค ก็จะตรงตกไปแนวนั้นนะครับ ผมคิดว่านะครับ เพราะเมื่อวานมาเทสดูนี่ปลามันจะเข้าแนวนั้นนะครับ ไม่ได้เข้าแนวนั้น ลากสายแล้ว เรือ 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 ไอ้ห่าเรือ โปะสายเอานะครับ ปลาอะไรวะพูดนะ ดูก่อนนะสายวิ่งต่อสายวิ่งอยู่นะครับ ได้ครับเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาทวนได้ครับโดน โดนโดน โดน โดน สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่มีใจรักในการตกปลาและชื่นชอบในการตกปลาทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ Brother Boom Fishing Channel นะครับผม วันนี้จะออกมาตกปลาที่คลองลำปลาทิวนะครับ อ่าวันนี้จะไม่มาตกสปิวนะครับ เพราะว่า น้ำในคลองนี้มันลงมากเลยนะครับ ก็เกรงว่าจะตกสปิวแล้วมันจะไม่มีตัวอะไรนอกจากปลาซักเกอร์นะ <laughs> ก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดสถานการณ์ปลาเก็ดมันเข้าก็อาจมาตกสปิวนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นว่าปลาเก็ดมันจะเข้านะฮะ จะมีก็เป็นพวกปลาสลาด แล้วก็ปลา อะไรก็ไม่รู้ปลาซักเกอร์ฮะที่ขึ้น คลองลำปลาทิวตอนนี้ก็ยังปลาเก็ดยังไม่เข้านะ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นเหยื่อสดดีกว่า มาลองดูนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่า คลองลำปลาทิวนี่มีปลาชะโดด้วย วันนี้ก็จะมาตกปลาชะโดครับด้วยเหยื่อสด ส่วนเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นอกไก่แช่เลือดนะครับ ที่ผมเตรียมมา ก็มีเลือดสดๆ อันนี้เอาไว้อ่อยนะครับ เอาไว้สาดเรียกปลา ส่วนอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นชุดใหญ่เลย ชุดหนักนะครับ อาวุธหนักของผม ก็จะเป็นคันตันนะครับ เจ็ดฟุต ลอกเบอร์สี่พันนะครับ เมนยี่สิบห้านะครับ สายเมนยี่สิบห้าปอนด์ ชิงหน้าก็ไม่ใส่ตะกั่วนะครับ วันนี้ตกแบบไม่ใส่ตะกั่วนะ ชิงหน้าก็เป็นสายสลิงสำเร็จรูปนะครับสำหรับตกปลาชะโด ก็ ประมาณ สี่สิบ ปอนด์ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ ชิงหน้าสายสลิง ส่วนตาเบ็ดก็จะเป็นขนาด สองโอ นะครับ เป็นซื้อสำเร็จรูปมานะครับ ไม่ได้ทำเองอันนี้ ซื้อตามร้านได้เลย มีขายนะครับ ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาเนี่ย จะมีพวกสายสลิงสำเร็จรูปที่เขามัดไว้แล้วเนี่ยสำหรับตกปลาชะโดเนี่ยมัดไว้อยู่ ผมก็จะซื้อมาใช้นะครับ เป็นบางครั้งเป็นโอกาสนะครับ ว่า อืม หมายตกปลาชะโดครับด้วยเหยื่อสดอะไรพวกนี้มันหายากนะครับสำหรับผม อาจจะยังไม่รู้ก็ได้ว่ามันมีนะครับ แต่ว่าที่คลองลำปลาทิวเนี่ย มันจะมีเป็นช่วงนะครับ ที่ปลาชะโดออกอาละวาดนะครับ จะต้องมาจัดการ ไม่งั้นเดี๋ยวปลาเก็ดไม่เข้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาอ่อยเหยื่อแล้วก็มาตกกันเลยนะกัน มา มาสาดเลือดกัน มาครับ มาสาดเลือดเรียกปลากันดีกว่า ก็จะใช้นะครับ ถุงเลือดเนี่ยฮะในที่ใส่ในถุงพลาสติกเนี่ยมัดปากถุงไว้นะครับ เกี่ยวกับตาเบ็ดแล้วฮะ แล้วก็เหวี่ยงเบ็ดลงไป วิธีนี้นะครับก็จะสามารถเก็บถุงพลาสติกนะครับ ที่เราใส่เลือดไว้เนี่ยกลับมาได้นะครับ ยังไงไงตกปลาก็รักษาความสะอาดนะครับ ไม่อยากทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำนะ แค่เอาเลือดมาสาดนี่ก็ <laughs> เต็มกลืนแล้วนะครับ โอเค มา อ่า ก็จะโยนไปในจุดที่เราจะตกนะ ในนี้ผมก็จะผสมไก่สับไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เหมือนเป็นการอ่อยเรียกด้วย มาครับ ลุยกัน โอเค ก็จะตรงตกไปในแนวนั้นนะครับ ผมคิดว่านะครับ เพราะเมื่อวานมาเทสดูนี่ปลามันจะเข้าแนวนั้นนะครับ ไม่ได้เข้าแนวนี้นะ ผมจะเล่นแนวนั้นแหละ สาดเลือดแล้วนะครับ ก็เก็บถุงพลาสติกขึ้นมา ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ตกปลารักษาความสะอาดกันด้วยนะ มาครับ มาลงเหยื่อไม้แรกกัน ก็นี่นะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนเกี่ยวเหยื่อไว้ให้นะครับ ไม่รู้ว่าสคริปต์มันเห็นเลือดเยอะๆนี่มันจะติดเหลืองหรือเปล่านะ <laughs> ก็เลยจะไม่ถ่ายไว้นะครับ มา ลงไม้แรกกันโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะตกแบบเปิดหน้าลอกนะครับ เปิดหน้าลอกทิ้งไว้ สายก็ จะดึงมาเกี่ยวกับตัวนี้ไว้นะครับขวด จะไม่ จะไม่ใช้การเปิดปิดเบรกนะฮะ ผมจะเซตเบรกไว้แน่นๆเลยนะฮะ แล้วก็ใช้เปิดหน้าลอกเอา เวลาปลากินนะครับมันก็จะดึงขวดล้มเสียงดังก้องแก้งก้องแก้ง <laughs> แต่ก็ มาดูกันนะครับว่าเวลาปลากินเนี่ยเราจะ ทำยังไงกันบ้างนะครับ มาลุ้นนะครับ ดูอาการนะครับ ลากสายแล้ว เรือ เรือเรือเรือไอ้ห่าเอ้ยเรือ ส่งสายเอานะครับ มีอาการอยู่นะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับทีนึง ดูที่มันยังวิ่งไหมสาย สายวิ่งนะครับ ไม่หาเอ้ยเรือวิ่งมาพอดี เงียบเลย ตอนยึกยักยึกยักยึกยักนะฮะ มันปลาอะไรวะ กินเบาๆนะ ไม่เอาต่อเลยกี้หืมเรือวิ่งผ่าน ไปไหนแล้วล่ะ คายเลยนะไอ้กี้ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ขัดลาบจริงๆเรือเรือบ้านเนี่ย คายนะพี่กี้ เรือ โอ้โหดูดิฮะ มันกัด โอ้โหมันกัดสาย <laughs> คายออกครับดูสาย โอ้โห มันกัดสลิงกูซะเละเทะเลย แล้วเรือแบบ เวรแท้ <laughs> เอาสลัดสลิงเละเทะมันเลยโอ้โห กี้มันเอาแล้วนะครับแต่ว่าเรือมันวิ่งแล้วมันปล่อยเลยฮะ <laughs> ปวดประสาท มาแล้วครับ <laughs> ปลาอะไรวะสักครู่นะ ดูก่อนครับสายวิ่งดอกสายวิ่งอยู่นะครับ มาแล้ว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  โอ้ยลุ่น ขาด โอ้ โอ้ สายขาดครับ โอ้มันเอาแล้วแหละตัว ไปแล้วกู มัดเม็ดไม่แน่นหรือว่ายังไงวะ สายขาดเลย โอ้โห ดูครับว่าสาเหตุที่มันหลุดเมื่อกี้เพราะอะไร นี่ครับรอย ไม่ใช่สายขาดนะครับน่าจะเป็นตรงลูกหมุน ผมน่าจะมัด เงื่อนลูกหมุนไม่ดีนะฮะ ตอนจังหวะที่เปลี่ยนสายสลิงนะครับที่มันกัดงอไปก็เลยเปลี่ยน โอ้โหดูพลาดโอกาสไปแล้วฮะ แต่ตัวกี้ไม่ใหญ่นะครับแรงที่ดึงกลับมามัน น่าจะประมาณสักไซส์สองไซส์สามนะ ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะครับ แต่ว่า <laughs> สองที่ติดเลยนะฮะ เรือวิ่งมา คาย พอติดจริงๆสายขาดไม่ใช่สายขาดดิหลุด <laughs> หลุดเพราะความสะเพร่าของตัวเองฮะ แย่เลยกู <laughs> โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าจะมีชุดตก อีกชุดตกชะโดอีกสักชุดไหมพอดีผมเตรียมมาแค่สองสามชุดเองเดี๋ยวลองรื้อดูนะครับโอเคครับผม มีอาการนะครับ เดี๋ยวส่งสายดีกว่า ใช้การส่งสายเอานะครับ ไม่รอขวดล้มแล้วเวลาพี่น้อยนะครับ เดี๋ยวสายตึงผมชิงวัดเลย กินเบาๆน้ำปลาช่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ปัดส่วนได้ครับโดน โดนโดน โดน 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 มา มาแล้วโอ้โหสายใหญ่เลยไม่ใช่เบา มา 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 ตัวใหญ่ ไม่ใช่เล็ก ได้จนได้เอามาไม่ยอม ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอม อัดอัดโซนเดียวอัดโซนเดียว อัดโซนเดียว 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 อัดโซน อัด มา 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 โดน มา มา สายนี้สายน่าจะสายสี่สายห้าไม่ใช่เข้า ไม่เข้าต่อครับ มาแล้วเข้าฝั่งแล้ว ติดไม้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มา คุณเจ้า ชะโดครับ ชาผม มาแล้ว โอ้ยไม่ใช่โทเฮ้ยเฮ้ย ตายแล้วกู อย่าเอ้ย ว่าจะเอาชะโดแล้ว ไม่ใช่ชะโด แต่ภาพเฮ้ยน้องไปเอา เอานุ่นมา ไปเอาสวิงที่ลุงมา สวิงนี้เราไม่อยู่ ตายแล้ว ตะภาพตัวเบลอเลย ผิดคิว เออ สักครู่สักครู่ โอ้โหดีนะยี่ห้าปอนด์นะครับ เกี่ยวขามาพอดีเลย มุตภาพเอง ว่าแล้วทำไมหืม กินไม่เหมือนชะโด เนี่ยป้าตะภาพตัวเบลอเลย ตัวประมาณสิบกว่าโลอ่ะโอ้โห
ใส่หมดไหม
ใส่ใหญ่ได้บอกว่า
เออมีไม่ต้อง
มีสวิงใหญ่ไหม
ไม่มี
โอ้โห ติดมาได้ยังไงวะ ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร เอาดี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  ผิดคิว <laughs> อ่าเอ้ย กูจะเอาชะโดมาจากไหนวะ ไอ้ที่เห็นตัวดำๆนึกว่าชะโดนะครับเฮ้ยติดปะระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จะทำสายพึงไว้ก่อน ดีดีดี
ถ้างัวมันเข้าได้อะ
ช้อนตูดดิช้อนตูดดิได้ไหมใหญ่กว่าสวิงว่ะน้อง มันใหญ่กว่าสวิงอย่าอย่าอย่า มันใหญ่กว่า อีใส่สิบโอ้ย โอ้โหเจ็บปวด ใจเย็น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  เฮ้ยมันไม่ได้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  ใจเย็นก่อน เบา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  เฮ้ยค่อยเล่นค่อยเล่นอยู่อะไรมันเหนื่อยแล้ว ไม่ได้กินมานะครับมันเกี่ยวขามานะฮะ เออ ใจเย็น ไม่อยากดึงนะครับดึงขาดนี้ขามันระเบิดเลยนะฮะ ตัวนี้ผมจะไม่เอานะครับปล่อย ดึงขาดไม่ได้นะครับ กลัวมันตายนะฮะ แป๊บนึงมันได้ไหม
จะห่างไปนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าจับอย่าจับมันแหวงหัวมากัดเลยนะบอกไว้ก่อน มือแหกนะบอกนะอย่าเอาเอา มีสวิงใหญ่ไหมป้า
ไอ้ตัวที่ตามมันตกอ่ะ
ไม่แน่ใจเลยแต่ตัวนี้น่าจะ
เออมัน อ่ะ บอก
เฮ้ยหลุด
หลุด
โอ้หลุดไปแล้ว
โอ้ยบอก เดี๋ยวกำลังไปเอา
เออดีแล้วที่มันหลุดไป
ตัวอย่างใหญ่
เฮ้ย วันนี้ไม่ได้ปลา
มันนี่ไงถ้าไม่ไม่ไปแหย่มันมันก็ยังไม่ปล่อย รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอา ทำไมมันใหญ่
เป็นเป็นตัวอะไรคะพี่
อ่ะลุกไปแล้ว
ตะภาพเหรอคะ
ลุกไปแล้ว
ป้าเอานี่ไปด้วย
ก็ไอ้สวิงอันนี้มันเล็กอ่ะ
โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับวันนี้ สักห้าโมงครึ่งแล้วแหละตอนนี้แสงเริ่มไม่พอแล้วนะครับในการถ่ายคลิปแล้วก็สวะเริ่มลอยเต็มคลองแล้วตกต่อไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ถือว่า เป็นวันมหาวิปโยคแล้วกัน <laughs> ตัวแรกนี่กินแล้วนะครับแต่พอเรือวิ่งมาปุ๊บนี่คายทิ้งนะฮะวัดมานี่ สลิงหงิกงอเลยนะฮะเนื้อไก่ยุ่ยมาเลย แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ความอ่อนประสบการณ์นะครับ ผูกสายไม่ดีนะฮะ ก็หลุดไป ไปทั้งสลิงเลยชุดหนึ่ง เสียดาย เสียดายทั้งปลาเสียดายทั้งสลิงนะครับ ส่วนตัวที่สามเนี่ยผิดคิวนะฮะ อัดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ กำลังจะช้อนแล้ว แต่ช้อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวมันใหญ่เกินสวิงนะครับ สภาพตัวประมาณนี้ครับ ต้องเป็นสวิงช้อนปลาบึกนะครับ ถึงจะช้อนได้แต่ สวิงผมมันเล็กแค่นี้ <laughs> แต่ละอัน มันยัดไม่ลงนะงัดไปงัดมายังไงก็งัดเอาเข้าสวิงไม่ได้ ก็ มันเกี่ยวมาตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงขามัน มันอาจจะโดนสวิงครับ เกี่ยวไปเขี่ยไปเขี่ยมาก็หลุดได้ฮะอันนี้ ก็ถือว่าดีนะครับ ที่หลุดไปเพราะว่าตกมาได้ยังไงผมก็ปล่อยครับสภาพยังไงผมก็ไม่เอาอยู่แล้ว อ่า พวกสัตว์ประเภทนี้ผมไม่กินนะครับ คนอื่นอาจจะกินแต่ผมไม่กิน อ่า สรุปแล้ววันนี้ก็พลาดแห้ว ก็โอเคฮะถือว่ามาลองดูนะครับว่า อ่าปลาชะโดมันกินไหม สรุปว่ามีนะครับ แล้วก็กินด้วย แต่อาจจะกินไม่จัดและห่างตัวนะครับ คาดว่าน้ำจะยังลงไม่สุดนะฮะ น้ำจะต้องลงกว่านี้อีกสักประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ ให้น้ำแห้งจริงๆจังๆเลย ปลาชะโดถึงจะเริ่มชุม เริ่มมาอออยู่ตรงๆนี้นะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันยังเยอะอยู่แหละ ผมดูแล้ว ปลาก็เลยยังเข้าไม่จัดนะ แต่ถ้าเกิดตีเหยื่อปลอมเนี่ยครับ ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้ตัวตีเหยื่อสดนะครับ ตอนนี้นะ สำหรับใครที่จะมาตีเหยื่อปลอมล่าชะโดตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ลองมาตีดูฮะ ผมก็อยากให้เอาขึ้นเยอะๆเหมือนกันแหละครับชะโด เพราะว่า ถ้ามันเยอะเกินนะครับปลาเก็ดไม่ค่อยเข้า ปีที่แล้วก็มาล่ากันเยอะนะครับ ปลาเก็ดเลยเข้าเยอะ ปีนี้ก็ เหมือนมา ให้ดูนะครับว่าชะโดมันมีแล้วนะ เชิญนักตีเหยื่อปลอมมาเลยได้เลยครับ ส่วนพวกเหยื่อสดอะไรต่างๆ นี่ก็รอสักพักนะครับ รอให้น้ำแห้งกว่านี้นิดหนึ่ง คาดว่าน่าจะกินดีกว่านี้ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ